เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องกรณีที่ทาง พรรคได้แจ้งไปยังให้สสและสมาชิกพรรคลงพื้นที่ในกรณีที่ พี่น้องประชาชนประสบ น้ำท่วมนะครับในหลายพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือสุโขทัย พิษณุโลกจนถึงล่าสุดก็มาที่พิจิตรและก็หลายพื้นที่นะครับที่ยังมีปริมาณน้ำท่วมขัง ซึ่ง ทางสมาชิกเองก็คงจะต้องเอานำเรื่องนี้มารายงานในที่ประชุมพรรคในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับรวมถึงล่าสุดก็ทางสมาชิกก็อยากให้ ทาง รัฐบาลเองได้เร่งดำเนินการในการที่จะประสาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในโดยเฉพาะไปตั้ง ลักษณะเหมือนบก.ส่วนหน้าในพื้นที่นะครับรวมถึง ทางสมาชิกเองก็อยากให้รัฐมนตรีเนี่ยไปประจำในพื้นที่ คือไปอยู่ในพื้นที่เลยนะครับก็เป็นข้อเสนอหนึ่งที่จะเสนอในที่ประชุมพรรคในวันอังคารนี้นะครับ และที่ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกรุงเทพมหานครที่ทาง สมาชิก ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะทั้งสสและก็สมาชิกพรรคเองได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเนี่ยเขาอยากให้ทาง รัฐบาลได้ประสานกรุงเทพมหานครในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง ทำให้การจราจรติดขัด และประชาชนเองโดยเฉพาะเด็กนักเรียน นะครับเยาวชนที่จะไปเรียนเนี่ย รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ไปทำงานรวมทั้งภาคธุรกิจที่เขาดำเนินการที่จะเปิดวันทำการเนี่ย เขาเกิดความเสียหายจากการที่น้ำท่วมขังและการจราจรติดขัดเนี่ยก็วันนี้ยังตรวจสอบเพราะว่าการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยบางพื้นที่ยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังนะครับโดยเฉพาะท่อระบายน้ำเนี่ยอุดตันการระบายน้ำเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็อยากให้ทางพรรคเนี่ยได้ประสานไปยังรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการประสานกับกทมในการแก้ปัญหาต่อไปนี่คือสิ่งที่ทางพี่น้อง ประชาชนเขาผ่านยังสสและก็จะมีการประชุมพรรคที่จะแก้ไขเรื่อง ปัญหาน้ำท่วมนะครับตั้งแต่ทางภาคเหนือมารวมทั้งภาคต่างๆรวมถึงกทมที่จะมีการพูดคุยในที่ประชุมพรรคในวันอังคารนี้ครับ ผมมีประเด็นแค่นี้ครับ มีคำถามอีกไหมครับ